แม่น้อยแฮปปี้โตโน่ซื้อนาฬิกาหรูเป็นของขวัญชื่นใจลูกเทวดาของแม่เป็นลูกกตัญญูที่รักครอบครัวมากจริงๆสำหรับพระเอกนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินไม่ว่าจะในโอกาสสำคัญหรือวันธรรมดาเจ้าตัวก็มักเติมเต็มความสุขให้คุณแม่อยู่เสมอนอกจากพาคุณแม่ไปเที่ยวพักผ่อนทุกครั้งที่มีเวลาว่างหนุ่มโตโน่ก็มักซื้อของขวัญสุดพิเศษเซอร์ไพรส์คุณแม่ตลอดทำเอาแม่น้อยทั้งปลื้มใจและภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มากๆล่าสุดแม่น้อยได้โพสต์ภาพได้รับของขวัญชิ้นถูกใจจากลูกชายเป็นนาฬิกาเรือนหรูพร้อมเขียนแคปชั่นว่าลูกลูกเทวดาก็แม่ดีใจนี่ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกับแม่น้อยสวยมากค่ะแม่ชื่นใจคนเป็นแม่เลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแม่น้อยโชคดีมากๆนาฬิกาสวยมากๆค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่าอิจฉาแม่น้อยมีลูกชายน่ารักมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามากกว่าความสวยคือปลื้มใจแม่ใช่ไหมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแม่น้อยโชคดีมากๆมีลูกดีอยากได้อะไรได้ทุกอย่างไม่ต้องซื้อหวยแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าชื่นใจกับแม่น้อยด้วยค่ะมีลูกๆน่ารักทั้งสองคนเลยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ